สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้สดๆเราอยู่ที่ไทยวัสดุมีนบุรีครับ
เกี่ยวกับ
พี่น้อง
ยาครับ
พี่แชมป์มาแล้วแอดมินแชมป์
ป้าเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องแอดมินเดินทางมาถึงหลังเวทีแล้วนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ฝากช่อง
ฝากช่องแอดมินแชมป์นะครับลำเพลิน Official สวัสดีครับเสี่ยโบ๊ท
แอดมินแชมป์ครับ
เล่าอีหลีวะ
ไปน้ำโบ้งกันบ่
ฮะ
แม่
สิไปใต้ข้าววงอยู่นี่
ต้อนรับอยู่บ่ต้อนรับอยู่บ่บอสต้อนรับบอ
ก็ไปเลยแล้ว
เอ่อ
ดีไหม
ประมาณ
เพิ่นเพิ่นเห็นเห็นเพิ่นพูดนี่ในใจพี่น้องในใจพ่อจูดีว่าอีทักหาเพิ่นแล้วเพิ่นพูดเอ๊ะชัยโยยังคือแม่อนุญาตแล้วยังสิแม่
เออ
คือคือ
แล้วช่องยูทูบ มันพันเพิ่นว่า สงสัยเพราะ
<laughs> คือแบบอันดีใจก็แบบแค่แค่พานเปิดไลฟ์ได้ก็คือดีใจแล้ว ซึ่งมันเป็นแบบว่า มันเป็นอาวุธเนาะในการทำมาหากินของเรานะครับ ก็คือผู้ที่แนะนำหรือบอลเนี่ยนะครับ เป็นผู้แนะนำนะครับ
ครับ
ก็คือแบบ
มวยกันไปน้ำวงกันโอ้ยมันก็ยิน
แค่
สุดยอดพี่แชมป์ครับผู้เฮ็ดลิงก์เฮ็ดหยังให้พี่น้องได้เบิ่งปิด
แค่แค่ได้เปิดได้เขาก็ดีใจแล้วครับ
ครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ที่ทักหาผมเนาะ ครับโอ้เด็กกันชอบว่า happy birthday พ่อหลวงปู่ขอบคุณมากนะครับ
เห็น
พบพบเอาไป
ไปนะครับโอเค
ไปตั้งไป
พาพี่น้องเขาเบิ่งข้างหลังครับ
เอาฝากไปด้วย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลูกพี่ เจ้าอีพักว่าเฮ็ดแบบนี้อีกไว้ได้ค่อย
ประกวดแล้วจะมาหาเว้า
ค่อยหัวจะลุกขึ้นเนี่ย
จนข่อยโพดบ่เฮ็ดติ
<laughs> เอาอีกว่าล่ะ
บ่ บ่ว่างเลยมื้อนี้
บ่มือมาว่างจังเฮ็ดว่าซั่น
เออ วันนี้มันเล่นเร็ว
โอ้ยพ่อแม่ อย่าว่าอย่าว่าธรรมดาเห็นเด็กน้อยเต้นแรงเต้นกาเนาะ ผู้เฒ่าเฮ็ดนี่บ่เป็นตาเบิ่ง ปวดอีเลีย
เบิ่งแน่น่ะเบิ่งแน่ไปเบิ่งหั่น
อะไร อีหยังอ่ะ โอ้ โอ้
ตัวจริงเป็นยังไง
ปาด ตอนนี้ล้านแปดแสนวิวแล้วเนี่ยตอนนี้
ก็
เอ้ยบ่แม่น
แสนแปด
แสนแปดหมื่นวิว คอนเทนต์คอนเทนต์เบาอีกปาด ห้าแสนแปดมีมีรูปมันมันน่าเต้นเสีย
พี่แต่เขาสิย้ายเต้นแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
พี่แต่เขาสิย้ายเต้นออกแล้ว เขาดังแล้วเขาก็ย้ายเต้นตัว
บ่มีหมูนั่งละเจ้าข่อยมานั่งแทน
เจ้ามานั่งหรือมาหาเต้นอยู่นี่เฮา
เออ
โอ้ยถามแล้วก็จะเตะของมันอยู่บนแข้งบนขา
เต้นตัวเขาจ้างก็เต้นตัว
เมื่อคืนนี่ไม่เห็นที่เขาเต้นกัน
เออ
เห็นอยู่อยากลุกบ่คืน
ป้าเขาได้สี่พันสามแม่เมื่อคืนนี่ไหม ได้สี่พันห้าแบ่งให้พ่อต้น สองร้อย ถ้าเราไปซื้อน้ำไม่ให้กิน
ปกติซ้ำแต่น้ำเจ้าล่ะ
มาได้หลายแท้ มาแบ่งมาทางนี้น้ำแน่
อันนี้ขนาดเต้นยุงล่าชอบขึ้นไปเต้นทั้งหันนี่ยีคักอยู่ดิ
ได้เป็น
เขาจ้าง
มาเบิ่งอันนี้เนี่ยป้าขนาด
ฝากพี่น้องไปกดติดตามนะครับ แล้วก็ไปแชร์เพลงไม่เบาอีก อยากแชร์เลยครับบอกทีมงานแชร์ไปแล้วนะครับฝากไปยูทูบช่อง
คนสวยสวัสดีครับ คุณได้เห็น
แชร์
นะ
สุดยอดเลย
ได้สักพักหนึ่ง
สุดยอดแต่ว่า
ห้าโมง
สุดยอดเพื่อนมือแรงติดมาแรงแท้อีกบ่กี่ชั่วโมงติดมาแรงแท้ว่าใครมา
มีไหมมีไหมจบแบบประเทศมีป้ายแบบนี้ไหมมีไหมมีไหม
ขนาดจุดเท่ๆยังยังไม่มีเลย
อ่า อ่า
ยอมรับว่าเขามาแรง
เขามาแรงจริงครับ
มาแรง
นะ
อ่า
เนี่ย โอ้เอกเอก ขนาดองค์อิงยังมีนะเห็นไหมอันองค์อิงยังมีนี่เป่าเอกรัตนบุกุยก็มี
แบบว่าเองก่อน
รัตนบุกุย
โอ้
เอาอีหลีถามกันใช่ที่หลัง
ผู้ใดรอผู้ใดดังเอาไปกินหมด
เนี่ย
ผู้ลุกอ่ะ
เป่าเอกรัตนบุกุย
อย่าว่าพวกลูกเฮฟให้ด้วยเนี่ย
ตักแล้วดังข้างกันเนาะเมืองโลด
จี อืม
เอาแสนแปดแล้วพี่น้องดันได้กินมาแรงครับ
มีไหมล่ะ โจแบบเท่ๆมีบอสเนี่ยเนี่ย
กินมาแรงแค่ละผมว่า
เอาพี่น้องจังเมื่อคืนนี่ก็ม่วนดี พี่น้องเอาไปลงคลิปช่องใดกันปังทุกช่องเลยเมื่อคืนนี่คลิปเขาเต้นไหม
ยี่หลีอ่ะ
เนาะกับพี่น้องอาจจะมักแบบนี้กับมีโอกาส
คันคันคันเสียบีมาแห่งจิมวนขึ้นนี่
เขา
โอ้ยมามื้อนี้ก็ม่วนคือเก่าหั่นล่ะ มื้อนี้มันบ่ว่างมันเวลามันบ่ได้
เวลามันหน่อยผมพักก็เต้นไล่สดอยู่นี่แม่เพิ่นโอนมาไล่ประสาน
แอดมินแชมป์ฝากไปด้วยพรุ่งนี้ลิงก์ใหม่ลิงก์ใหม่ร้อยแปดสิบบาทเริ่มตั้งแต่
ลิงก์ใหม่ ร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งสองสาม
ยอดเลยครับขอบคุณพี่น้องหลาย
สามสิบหนึ่งสอง เออก็มีคนถามมาหลายว่าไม่กับ สองกับสามสองกับสามนะครับ
ๆเดี๋ยวท้ายเบิ่งข้างหน้าครับมื่อนี้
ปิดนะครับ
ไทยวัสดุมินบุรีครับเดินปูนย่างดีนะพี่น้องครับ ไทยวัสดุมีนบุรี ครับแสงสีเสียง ครับ เริ่มยี่เรียบร้อยแล้วครับ บนหลับบนนอนลำเพลิน Official ครับ พี่น้อง เท่าไหร่แล้วตอนนี้ คนติดตามสองหมื่นสองพันคนแล้ว
จะมาพ่อเดือนไง ปวดข้อม่วงกัน
ก่อนปิดฤดูกาลนี่ขอจากสามหมื่นซะเนาะอ่า
สี่หมื่น สี่หมื่น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวเด้อครับ
สุดยอดเลย
ใช่ครับดีสบายดีครับสวัสดีครับ
ครับห้องน้ำห้องท่าสะดวก พี่น้องมาร์ค มาก่อนสองทุ่ม ได้รับบัตรราคาร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ชิงแหวนสองวง
แมนแมนแมน ครับ หลังจากจบคลิปนี้เรามาเลยครับ ห้องน้ำห้องท่าสะดวก พี่น้อง หลังจากน้อยอีหลาน้อยกับมาแล้วครับ ก็มา ในกรุงเทพก็เล่นตะเวนแน่ครับพี่น้องครับถ้าอีสานนอกก็สามทุ่ม สมกับบอสโจเอิญพี่ไงครับมึง ในเวลาเราก็แต่งหน้าเราเป็นคนที่มีระเบียบมีวินัย เป๊ะทุกอย่างครับคลิปเคยเฮ็ดเวลาเท่าใดเราก็เฮ็ด สุดยอดเลยครับพี่น้องการใช้นี่บ่ธรรมดาครับ สมกับบอสโจเรียกว่าพี่ใหญ่ ครับ มาตรฐานบ่เคยตกครับ เป๊ะตลอด กานต์ชัยลำเพลิน Official ครับฝากพี่น้องผู้ใดบ่ได้กดติดตามครับ น่ารักต่อน้องๆลูกๆเสมอ ครับ ผมมีพิษมีภัยพี่น้อง มีแต่สิม่วนไปน่ะ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องทำนี้ครับพ้อกันครับไทยวัสดุมีนบุรีแล้วก็เข่ากลุ่มปิดครับกลุ่มปิดเนาะ ลิงก์แรกวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ หรือพี่น้องที่ซื้อเมาๆไปเลยกะ ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทเก้าวันครับ บัญชีเดิมกันใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ